เรื่องราวของฝาแฝดต่างสายที่เกิดมาในครอบครัวมหาโจรเจดี้คนแคระหัวหมอที่ถูกจำคุกเพราะเหตุโจรกรรมโมกที่หนีรอดมาได้พยายามกลับตัวกลับใจใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆแต่แล้วเจดี้ที่เพิ่งพ้นโทษออกมาก็ดันหลอกโมกเข้าไปยังลูปเดิมทำให้เขาได้เจอกับแม่ที่ทิ้งเขาไปกว่า30 ปีสวัสดีครับและวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Brother ปล้นครั้งนี้เพื่อพี่ที่รัก2024ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี เริ่มเรื่องมาเราจะได้เจอกับตระกูลมังเกอร์ครอบครัวอาชญากรที่ปลูกฝังความเป็นโจรกันมารุ่นสู่รุ่นเจดี้คนแคระจอมเจ้าเล่ห์และโมกน้องชายฝาแฝดจอมซื่อบื้อพวกเขาอาศัยอยู่กับตาและยายที่ตอนนี้ก็แก่งอมเต็มทีแต่ก็โชคดีที่ได้เมียของอามาคอยดูแลเรื่องในบ้านส่วนอาก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะมันก็แค่ไอ้ขี้แซะคนหนึ่งในเวลาว่างโมกกับเจดี้ก็มักจะขโมยไม้ขีดในบ้านมาประดิษฐ์เป็นอาวุธและซ้อมวางแผนอาชญากรรมด้วยกันโดยเจดี้จะเป็นคนใช้สมองส่วนโมกก็เป็นคนใช้กำลังทว่าโมกก็ไม่ค่อยอินกับการเป็นโจรเท่าไหร่นักเพราะอยากจะใช้ชีวิตธรรมดามากกว่าและจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาด้วยเสียงโวกเวกโวยวายซึ่งนั่นก็เป็นแม่ของพวกเขาที่มากับเกรนผัวใหม่ในสภาพหล่อแหล่เพราะเพิ่งถูกยิงที่ขามาแม่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรได้แต่บอกว่าเธอต้องหนีไปที่ไหนสักแห่งที่ไกลแสนไกลก่อนจะฝากให้พี่น้องดูแลกันดีๆและเมื่อยายเอาสัมภาระมาให้แม่ก็พาเกรนออกไปจากบ้านทันทีโมก็ขอแม่ไปด้วยแต่แม่ก็บอกว่าเธอใช้งานเขาไม่ได้จากนั้นก็ขับรถออกไปท่ามกลางฝุ่นตลบโดยมีรถตำรวจขับตามไปเป็นขโยงทำให้รู้ว่าสองผัวเมียมันไปปล้นมรกตบนรถไฟมาระหว่างทางเกรนก็ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกมันก็เลยแดกมรกตลงท้องแม่งซะเลยจนเวลาก็ผ่านไปหัวงอกของตระกูลมังเกอร์ก็ตายและแยกย้ายกันไปหมดเหลือเพียงแค่เจดี้กับโมกที่ยังคงเดินตามรอยตระกูลอยู่ไม่ว่าจะปล้นรถขโมยของจนเดินเข้าออกศาลเยาวชนเป็นว่าเล่นและไม่มีทีท่าว่าจะสลดเลยแม้ว่าบ้านจะโดนธนาคารยึดไปแล้วก็ตาม 25 ปีต่อมาแม่กับเกรนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยส่วนเจดี้กับโมก็ยังคงสร้างอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ไอ้สองพี่น้องก็มีปากเสียงกันเพราะเจดี้เบื่อหน้าเซ็งๆของโมกเต็มทีแล้วเขาก็เลยประชดว่าถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำต่อไปฉันจะลุยเดี่ยวเองและแม่ก็คงผิดหวังในตัวนายน่าดูและโมกก็บอกว่าเขาอยากจะไปทำงานอย่างอื่นน่ะและเขาก็ไม่มีแม่ตั้งนานแล้วและเมื่อเถียงกันเสร็จทั้งคู่ก็รีบลงจากรถเพราะต้องทำภารกิจในโกดังโดยโมก็จัดการปลดล็อกรหัสตู้เซฟเจดี้ก็เปิดกระเป๋าเพื่อเช็คเหรียญมอร์แกนจากนั้นก็บอกให้โมกไปสตาร์ทรถรอทว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ถือปืนเข้ามาและบอกให้เจดี้มอบตัวซะแต่ก็โชคดีที่โมกจัดการต่อยมันหงายท้องและทั้งคู่ก็รีบพากันหนีออกไปแต่สุดท้ายตำรวจก็เข้ามาในโกดังซะก่อนทำให้เจดี้ต้องยอมมอบตัวพร้อมกับของกลางที่ถือมาส่วนโมกที่ตามมาที่หลังก็วิ่งหนีรอดออกไปได้5 ปีต่อมาเจดี้ก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกเพราะตำรวจที่มีชื่อว่าฟาฟูช่วยพูดในชั้นศาลว่าเขาเป็นนักโทษชั้นดีแต่ข้อแลกเปลี่ยนของมันก็คือมรกตจากนั้นก็ให้มือถือกับเจดี้พร้อมกับขู่ว่ามันจะลากตัวเจดี้กลับมาถ้าไม่ทำตามสัญญาตัดภาพไปที่โมกเขาได้ทำงานประจำและซื้อบ้านอยู่กับเมียที่มีชื่อว่าแอบบี้ซึ่งเธอก็กำลังตั้งท้องอยู่ ชีวิตเหมือนจะไปได้สวย แต่ก็ต้องได้รับข่าวร้ายว่าสำนักงานลูกจ้างระดับชาติสั่งให้ไล่เขาออก โดยให้เหตุผลว่าโมกมีประวัติอาชญากรรมพอกลับมาบ้านโมกก็แทบจะช็อกอีกรอบ เมื่อเห็นว่าพี่ชายตัวดีมานั่งหน้าสลอนอยู่ในบ้าน ไอ้สองพี่น้องจึงมานั่งคุยกันโมกก็บอกว่าฉันลาออกจากงานแล้ว เพราะมันเป็นงานที่ฉันไม่ถนัดเจดีก็ถามว่าทำไมนายถึงไม่ไปเยี่ยมฉันบ้างล่ะพอตั้งแต่โดนจับนายก็หายหัวไปเลยโมกก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยถามว่าทำไมถึงได้ออกมาเร็วล่ะเจดีก็บอกว่าเขารับงานจากคนในคุกมา จากนั้นก็ไปคุยกับตำรวจเลวที่มีชื่อว่าฟาฟู เพื่อให้มันไปคุยกับพ่อที่เป็นผู้พิพากษาช่วยลดโทษให้ โดยข้อแลกเปลี่ยนก็คือส่วนแบ่ง 50%และงานนี้มันก็ง่ายยิ่งกว่านั่งตดซะอีก แต่ปัญหาก็คือฉันไม่สามารถทำคนเดียวได้ แต่โมกก็ไม่สนใจและบอกว่า วันนี้เป็นวันฉลองต้อนรับ baby ถ้าแดกอะไรเสร็จก็รีบออกไปซะ จากนั้นโมก็ออกไปต้อนรับครอบครัวของภรรยา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจดีจะเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นโมก็รู้สึกลกหูลกตาเป็นอย่างมาก ต่อมาเจดีก็ชวนน้องชายของแอบบี้ไปดูสมุนไพรข้างบ้านด้วยกัน จนโมก็ตามมาเจอทำให้สองพี่น้องวิ่งไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ที่หน้าบ้าน แอบบี้จึงเอาสายยางเข้าไปฉีด จากนั้นก็ลากผัวมาอบรมชุดใหญ่ว่าพวกป้าข้างบ้านคงเอาเรื่องในบ้านไปเมาฉ่ำแล้วแหละ โมก็ขอโทษที่เขาทำอะไรไม่คิด ก่อนจะบอกความจริงว่าเจดี้มันเพิ่งออกมาจากคุกนะข้อหาลักทรัพย์ และเขาเองก็มีส่วนเอี่ยวในเรื่องด้วย แต่แอบบี้ก็บอกว่าเรื่องอดีตเธอไม่ได้สนใจหรอก เพราะเธอเองก็เคยทำผิดมาก่อน แต่ทุกวันนี้เราต่างเป็นคนใหม่เพื่อกันและกัน และก็เพื่อบลูเบอร์รี่ในท้อง ด้านเจดี้ก็กลับไปที่ห้องเช่าเก่าๆ ซึ่งก็พบว่าฟาฟูโทรมาจิกไม่หยุด และจู่ๆฟาฟูก็โผล่เข้ามาในห้องจัดการเหวี่ยงเจดี้เข้าไปในห้องน้ำและก็จับกดหัวด้วยความโมโห เพราะเจดี้ไม่ยอมพกมือถือไปด้วย ฟาฟูจึงถามว่าเขาไปไหนมา เจดี้ก็บอกว่าแค่ไปหาของกินแถวนี้แหละ ฟาฟูก็ย้ำให้เจดี้เนี่ยพกโทรศัพท์ไว้ตลอดนะ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาอยากคุยเจดี้ก็ต้องรับสาย จากนั้นก็ถามถึงมรกตเจดี้ก็บอกว่าเขาต้องหาคนมาช่วย และมันก็ต้องใช้เวลา ไอ้ฟาฟูก็เลยหยิบปืนออกมาและปั๊มลายนิ้วมือของเจดี้ลงไปในนั้น ก่อนจะขู่ว่ามันพร้อมสร้างคดีให้กับเจดี้ได้ทุกเมื่อนะ จากนั้นไอ้ฟาฟูก็ชกเข้าไปที่เบ้าตาของเจดี้ด้านมกที่เข้ามาหาก็เห็นว่าพี่ชายนอนไม่ได้สติ เขาก็เลยโทรเรียกรถพยาบาล แต่เจดี้ก็ตื่นขึ้นมาพอดี มกก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เจดี้ก็บอกว่าไอ้ตำรวจนั่นมันแวะมาทักทายนิดหน่อย มกก็ถามว่าไอ้หมอนั่นมันจะฆ่านายหรือเปล่า แต่เจดี้ก็ตัดพ้อว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน เพราะชีวิตตอนนี้ก็คงเป็นผลกรรมที่ทำไว้ในโกดัง และไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่มีโอกาสกลับตัว นั่นจึงทำให้มกเนี่ยรู้สึกผิดที่เขาปล่อยให้พี่ชายรับโทษอยู่คนเดียว มกก็เลยตัดสินใจร่วมมือกับเจดี้ครั้งสุดท้าย เจดี้ก็บอกว่าเราต้องไปปล้นตู้เซฟที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งต้องใช้เวลา 2 วันในการเดินทาง โมกก็รีบโทรไปโกหกเมียว่าเขาจะพาเจดี้ไปหาญาตินะ แต่แอบบี้ก็บอกว่ายังไงก็ตามเขาต้องกลับมาให้ทันในวันขอบคุณพระเจ้า ระหว่างทางโมกก็บอกว่าจริงๆแล้วที่เขาไม่ได้ไปเยี่ยมเจดี้ก็เพราะเขาไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอีกแล้วเขาก็เลยตีตัวออกห่างแต่เจดี้ก็ไม่ได้โกรธแถมยังพูดจาไปเรื่อยโมก็งงว่ามันพูดอะไรของมันน่ะจากนั้นพวกเขาก็ได้มาจอดพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่ไอ้สองพี่น้องก็เกี่ยงกันนอนบนเตียงไอ้ตัวน้องก็อยากให้พี่เนี่ยนอนสบายๆส่วนพี่ก็อยากจะเสียสละให้น้องแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครนอนบนเตียงเลยสักคนซึ่งก็งงเหมือนกันเตียงตั้งกว้างทำไมมันไม่นอนด้วยกันวะและในเช้าวันต่อมาฟาฟูก็พบว่าเจดี้หายตัวไปแถมยังทิ้งโทรศัพท์ที่มันติด GPS ไว้อีกต่างหากตัดภาพมาที่เจดี้ก็ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับโมก่อนจะบอกว่าเขาต้องแวะไปหาสาวแป๊บหนึ่งโมก็เริ่มเบื่อเพราะเขาเนี่ยอยากจะรีบทำให้มันเสร็จสักทีแต่เจดี้ก็บอกว่าเขาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวมาตั้ง5 ปีแล้วให้กูระบายบ้างเถอะในเวลาเดียวกันผู้พิพากษาก็เดือดจัดและถามลูกชายตัวดีว่าแกทำไมขี้คุกตัวสั้นหายไปได้ยังไงฟาฟูก็บอกว่าผมจะพามันกลับมานะและผมน่ะก็มีลายนิ้วมือของมันบนปืนด้วยนะแต่ก็โดนพ่อของมันเนี่ยบ่นจนหูชาอยู่ดีว่าอยากได้มรกตจนตัวสั่นเลยใช่ไหมแต่ถ้าคนอื่นรู้เรื่องนี้เราก็คงซวยกันหมดทางที่ดีรีบไปตามตัวมันมาซะต่อมาโมก็พาเจดี้มาหาสาวที่บ้านทำให้รู้ว่ายายเจ๊คนนี้มีชื่อว่าเบเทสดาเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่อยู่บาเนสเธอรู้จักกับเจดี้ผ่านอินเทอร์เน็ตเมื่อ2 เดือนก่อนและด้วยความที่เจดี้เป็นคนปากหวานและคารมคมคายทำให้เจ๊แกเนี่ยเริ่มเก็บอาการไม่ไหวเพราะของขาดมานานเธอก็เลยจูงมือเจดี้ราวกับแม่จูงลูกเข้าไปในห้องเชือดปล่อยให้โมกนั่งเงางอยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดหลอนจากนั้นเบเทสดาก็เปิดเพลงร็อกเพื่อช่วยบิวให้กับเจดี้ด้านโมกก็นั่งเล่นอยู่ดีๆก็มีอุลังอุตังใส่แพมเพิร์สออกมานั่งเป็นเพื่อนแถมมันยังจุดไฟแช็กดูดสมุนไพรอีกต่างหากแต่ที่แปลกกว่านั้นมันดันใช้ภาษามือตีสนิทกับโมกเพื่อแนะนำตัวว่ามันชื่อซามูเอลโมกก็ดีใจสู้เสือชวนมันคุยบ้างซามูเอลก็พยายามใช้มืออธิบายบางอย่างโมกก็เข้าใจว่ามันเล่าเรื่องตลกให้ฟังเขาก็หัวเราะออกมาแต่ก็โดนซามูเอลเอาหนังสือตบปับเข้าไปที่หน้าโมกก็ถึงกับงงแดกในขณะที่เบเทสดาก็ไปแปรงฟันในห้องน้ำเจดีก็รีบค้นกระเป๋าเพื่อขโมยบัตรทำงานของเธอจากนั้นก็รีบขึ้นเตียงเพื่อรอเสิร์ฟความหรรษาตัดภาพไปที่โมก็นั่งเกรงจนฉี่แทบเล็ดเพราะซามูเอลมานั่งจ้องเขาด้วยท่าทีคลั่งไคล้แต่ทันใดนั้นไอ้ลิงลามกมันก็เอามือของโมกเนี่ยล้วงเข้าไปในแพมเพิร์สเพื่อทำการสไลด์หนอนของตัวเองโมกจึงตะโกนเรียกเจดี้อย่างสุดเสียงโมกก็วิ่งหนีออกมาขึ้นรถในขณะที่เจดี้เองก็กระโดดลงมาจากหน้าต่างซามูเอลมันก็วิ่งตามมาเกาะที่กระจกโมกก็สติแตกขับรถร้องไห้ออกมาปล่อยให้ซามูเอลเนี่ยร้องโหยหวนอยู่ที่หน้าบ้านด้านโมกก็แทบสติแตกเพราะมือของเขาเนี่ยมีแต่กลิ่นของซามูเอลเจดี้ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ใครมันจะกล้าไปบอกว่าโดนลิงเล่นเขาให้แล้วเจดี้จึงเอาแอลกอฮอล์ให้กับมกล้างมือจากนั้นทั้งคู่ก็แวะไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่งและในระหว่างที่เจดี้อาบน้ำอยู่โมกก็พบว่าเจดี้แอบขโมยบัตรของเบเทสดาออกมาด้วยเขาจึงไปค้นกระเป๋าของเจดี้ทำให้รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของเจดี้แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นก็คือแม่ได้เขียนจดหมายมาหาเจดี้มาโดยตลอดเธอบอกว่าเราจะได้เจอกันแล้วและถ้าเริ่มแผนเมื่อไหร่ก็บอกแม่ด้วยแต่ห้ามบอกเรื่องนี้กับมกเด็ดขาดแต่เมื่อเจดี้ออกมามกก็ถามว่า ทำไมแม่ไม่เขียนหาเขาบ้างล่ะเจดี้ก็บอกว่าเพราะนายชอบดราม่าไปเรื่อยไงโมก็เลยโมโหขว้างนู่นขว้างนี่ทิ้งและหันไปด่าเจดี้ว่าไอ้เตี้ยจากนั้นก็หอบเสื้อผ้าออกมาจากห้องเจดี้ก็บอกให้เขาเนี่ยใจเย็นๆแต่โมก็บอกว่าฉันไม่เชื่ออะไรนายอีกแล้วเพราะนายน่ะชอบโกหกปลิ้นปล้อนมาตลอดจากนั้นก็ตะโกนถามว่าแม่อยู่ไหนทว่าแม่ก็ใส่เสื้องูเหลือมเปิดออกมาพอดีโมก็ถึงกับอ้าปากค้างหงายท้องตกระเบียงลงมาแต่ก็โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรจากนั้นพวกเขาก็ไปนั่งดื่มกันในบาร์โมก็ถามว่าแม่ไปมุดหัวอยู่ไหนมาตั้ง30 ปีแม่ก็บอกว่าวันนั้นเธอขับรถหนีหัวซุกหัวซุนพอไปปล้นมรกตมาจากรถไฟมาแต่ระหว่างทางเกรนมันก็ดันแดกมรกตเข้าไปจนกระทั่งเธอขับรถหนีตำรวจมาได้แต่ก็พบว่าเกรนมันหัวใจวายตายไปแล้วเธอจึงลากศพของเขาไปฝังในป่าใกล้กับหอคอยเก็บน้ำจากนั้นก็หลบหนีออกนอกประเทศไปทำกิจการอยู่ที่ชายหาดโมก็ถามว่าแม่กลับมาทำไมล่ะแม่ก็บอกว่าฉันกำลังจะตายจากนั้นก็ไอคอกไอแคกออกมาโมกก็เลยเสียใจแอบไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำก่อนจะเผลอเตะอ่างล้างหน้าทำให้มันหลุดออกมาจากผนังเขาจึงรีบดันมันกลับเข้าไปเจดี้ก็เข้ามาช่วยและพยายามอธิบายว่าแม่น่ะเป็นมะเร็งสมองและถ้าฉันบอกนายตั้งแต่แรกว่าจะมาหาแม่นายก็คงไม่มาหรอกเพราะฉันรู้ดีว่านายโกรธแม่มากที่แม่ทิ้งไปหมอก็ถามว่าแล้วตำรวจที่จับนายกดน้ำนั่นล่ะเจดี้ก็บอกว่าช่างหัวมันเถอะเพราะฉันจะทำงานให้ไม่จบแล้วก็รีบไสหัวไปจากที่นี่โมก็ถามว่ามันคืองานอะไรกันแน่เจดี้ก็บอกว่าความจริงแล้วพอออกมาจากคุกเพื่อตามหามรกตที่แม่ขโมยไปนั่นแหละมันมีมูลค่าถึง4ล้านดอลลาร์เลยนะและฉันก็มีแผนแล้วด้วยแต่เรา3คนต้องร่วมมือกันโมก็บอกว่าเขาจะเลิกเป็นขโมยแล้วเจดีก็พยายามเกลี้ยกล่อมว่างานนี้น่ะมันไม่ได้เรียกขโมยแต่เรียกว่าตามหาของที่หายกลับมาตั้งหากล่ะลองคิดดูสิถ้าเราได้มันมาลูกของนายก็สบายไปทั้งชีวิตเราก็แค่ขุดศพเกรนขึ้นมาเท่านั้นโมก็ทำท่าครุ่นคิดแต่จู่ๆเขาก็ปวดขี้ขึ้นมาซะก่อนเจดีก็ออกไปร้องเพลงกับแม่บนเวทีและเมื่อโมกออกมาก็ไปนั่งดื่มเหล้าจนเมาปริมจากนั้นก็ขึ้นไปร้องเพลงกับแม่และพี่ชายทำให้ความสัมพันธ์ของแม่ลูกดีขึ้นเรื่อยๆและมันก็กลายเป็นค่ำคืนที่มีความสุขสุดๆและในเช้าวันต่อมาโมกที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าแม่นอนหมดสภาพอยู่ในห้องจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อตัดภาพไปที่ฟาฟูก็ติดตามเจดี้ไปที่บ้านของเบเทสดาและถามเธอว่าเจดี้มันอยู่ไหนแต่เบเทสดาก็ไม่อยากพูดถึงไอ้หมอนั่นอีกแล้วฟาฟูก็เลยบิดข้อมือของเธอเพื่อเค้นความจริงเบเทสดาจึงบอกว่าไอ้เจดี้กับฝาแฝดของมันมาที่นี่นะแล้วก็ขโมยบัตรเข้างานของเธอไปทว่าซามูเอลก็มาแอบดูฟาฟูอยู่ที่ประตูเมื่อเห็นว่าตรงสเปคมันก็เลยฉุดฟาฟูเข้าไปในบ้านอีกคนจนเวลาก็ผ่านไปฟาฟูก็สับตีนแตกออกมาในสภาพที่น่าสงสารสุดๆในเวลาเดียวกันนั้นโมก็ใช้บัตรทำงานของเบเทสดาเข้ามาในเขตของบาเนสจากนั้นก็ขโมยรถตักออกมาแม่กับจูดี้ที่รออยู่ข้างนอกก็ขับรถนำทางเข้าไปที่สนามกอล์ฟจากนั้นแม่ก็เอามือวัดองศาจากหอคอยเก็บน้ำก่อนจะบอกพิกัดว่าเธอฝังเครนไว้ตรงนี้โมก็ถามว่าเราจะขุดกลางวันแสกๆเลยหรอ เจดี้ก็บอกว่าขุดกลางคืนน่ะมันน่าสงสัยมากกว่าอีกโมกจึงเริ่มถลกหน้าดินออกทันทีไม่นานนักพวกเขาก็เจอกับศพของเกลนและกลิ่นก็ชวนอ้วกสุดๆไอ้สองพี่น้องก็เลยเกี่ยงกันควักมรกตออกมาด้านโมกก็บอกว่าฉันเป็นคนขุดออกมาต่อไปก็ถึงตานายบ้างแต่เจดี้ก็บอกว่าขาแค่นี้มันจะขับรถตักที่ไหนได้โมก็บอกว่าเบาะมันขยับได้ไอ้โง่โมก็ไม่อยากให้เสียเวลาเขาก็เลยเสียสละใช้มือล้วงเข้าไปที่เนื้อเน่าๆแม่ก็ใช้กล้องส่องทางไกลดูต้นทางให้ทว่าก็มีพนักงานคนหนึ่งสังเกตเห็นพวกเขาแม่จึงบอกให้ลูกชายเนี่ยรีบเร่งมือซะไม่นานนักพนักงานจำนวนหนึ่งก็ขี่รถกอล์ฟมาในขณะที่โมกก็หามรกตเจอพอดีสามแม่ลูกก็เลยขับรถตักซิ่งออกมาแต่ไอ้พวกพนักงานก็ขับรถกอล์ฟตามมาไม่หยุดและพวกนั้นก็พยายามปาลูกกอล์ฟขึ้นมาแล้วก็ดึงขาของเจดี้ไว้โมกจึงปาขวดน้ำไปที่คนขับรถกอล์ฟทำให้มันเนี่ยเสียหลักไปหนึ่งคันแต่รถกอล์ฟอีกคันก็ยังคงฉุดกระชากลากขาของเจดี้อยู่ดีโมกก็เลยบอกให้แม่เนี่ยมาขับรถส่วนเขาก็รีบไปช่วยดึงเจดี้ขึ้นมาแต่ไอ้พวกนั้นก็ดันเสียหลักหักหลบเครื่องย่อยกิ่งไม้ซะก่อนส่วนรถกอล์ฟที่ตามมาอีกคันก็ถูกโมกหักหลบกลางคันทำให้รถกอล์ฟเสียหลักพลิกคว่ำในที่สุดต่อมาพวกเขาก็พาศพของเกรนมาฝังในป่าเจดี้ก็บอกด้วยความดีใจว่าก่อนหน้านี้ฉันติดคุกส่วนนายก็โดนไล่ออกแต่ตอนนี้เราเป็นเศรษฐีแล้วนั่นจึงทำให้โมกเนี่ยแปลกใจเพราะเขาไม่เคยบอกกับเจดี้ว่าโดนไล่ออกเจดี้ก็เลยสารภาพว่าเขาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักลูกจ้างระดับชาติเพราะเขาต้องการให้โมกมาช่วยโมกก็โกรธจัดก็เลยผลักเจดี้ลงไปในหลุมแล้วบอกว่านายทำลายชีวิตฉันได้ยังไงทั้งๆที่ฉันกำลังจะมีลูกแล้วจากนั้นเขาก็เดินหนีไปแม่ก็เดินตามโมกออกมาและถามถึงหลานของตัวเองโมกก็บอกว่าผมกำลังจะมีลูกสาวส่วนเจดี้ก็เห็นผมเป็นแค่ลูกน้องคนหนึ่งเท่านั้นแม่ก็บอกว่าเจดี้ต้องการลูกต่างหากแต่โมกก็บอกว่าผมเข้าใจทุกอย่างแต่ก็ดันยอมให้เจดี้หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าและในวันนั้นที่แม่กำลังขับรถออกไปจากบ้านผมก็ได้ขอแม่ไปด้วยแต่แม่ก็บอกว่าแม่ใช้งานผมไม่ได้นั่นจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกฝังใจมาตลอดว่าสำหรับครอบครัวผมก็เป็นแค่คนงานแม่ก็เลยอธิบายให้โมกฟังว่าวันนั้นเธอพูดว่าเธอเสียลูกไปไม่ได้ตั้งหากและตอนนั้นเธอก็เจอกับทางตันจริงๆเธอไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งโมกไปนะและที่กลับมาตอนนี้ก็เพราะเพิ่งคิดได้ว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเธอก็เลยอยากเจอลูกๆอีกครั้งส่วนเรื่องมรกตมันก็มีมูลค่ามหาศาลและมันก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่จะมอบให้กับลูกได้ด้านเจดีที่นั่งเล่นอยู่บนรถดีๆก็ถูกฟาฟูจับมัดข้อมือไว้และมันก็ได้ค้นตัวของเจดีจนได้เจอห่อผ้าสีชมพูที่ห่อมรกตไว้แต่มันก็เหม็นซะเหลือเกินไอ้ฟาฟูก็เลยโยนมันทิ้งก่อนจะเค้นถามว่ามรกตอยู่ที่ไหนโมก็รีบเข้ามาช่วยแล้วก็รัวหมัดใส่หน้าไอ้ฟาฟูแต่มันก็ดันควักปืนออกมาซะก่อนเจดีก็เลยรีบลุกไปแตะห่อผ้าให้แม่ซึ่งก็ดวงซวยที่ฟาฟูมันหันไปเห็นพอดีมันจึงยื่นข้อเสนอให้แม่เลือกว่าจะเอามรกตหรือลูกชายกลับไป แม่ก็เลยเลือกมรกตแล้วก็วิ่งหนีไปทันทีทำให้ฟาฟูเนี่ยวิ่งตามออกมาโดยมีสองพี่น้องวิ่งตามหลังมาอีกทีแต่ก็สายเกินไปเพราะแม่ดันขับรถหนีออกไปซะแล้วด้านฟาฟูก็บอกว่ากูแค่ขู่เองนะแม่มึงหนีจริงเลยเหรอจากนั้นมันก็พาไอ้สองพี่น้องกลับไปด้วยและขู่ไม่หยุดว่ามันมีปืนที่จะเอาผิดเจดี้ให้ติดคุกหัวโตได้นะเจดี้ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ก็กลับมาเพราะเธอกำลังจะตายแต่โมก็บอกว่าคนใกล้ตายที่ไหนมันวิ่งเร็วยิ่งกว่าเสือชีตาแต่เจดี้ก็บอกว่าฉันเชื่อใจแม่โมก็เลยบอกว่าเห็นตัวอย่างคนที่เชื่อใจแม่ไหมล่ะแม่นะปล่อยให้เกลเน่าตายอย่างโดดเดี่ยวและนายน่ะอยากจะเป็นเหมือนเกรนหรอจากนั้นไอ้สองพี่น้องก็เปิดศึกกันในรถด้านฟาฟูก็บอกให้พวกมันหยุดแต่ก็โดนโมกเนี่ยแจกทีนเข้าไปหนึ่งทีทำให้รถเนี่ยเสียหลักชนป้ายโฆษณาที่อยู่ข้างทางเมื่อเห็นว่าฟาฟูหมดสติไปโมกก็เลยเปิดประตูและทิ้งมันไว้ตรงนั้นก่อนจะขับรถหนีออกมาจนได้มาแวะที่ร้านขายของเก่าโมก็โทรหาแอบบี้แล้วบอกว่าเขากำลังจะกลับนะด้านแอบบี้ก็ย้ำว่าคุณต้องกลับมาให้ทันมื้อเย็นวันนี้เท่านั้นเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเหมาะสมกับการเป็นพ่อของบลูเบอร์รี่โมกจึงออกไปเรียกให้เจดี้เนี่ยขึ้นรถแต่เจดี้ก็ fail อย่างหนักเพราะแม่เป็นคนสอนให้ฉันโกหกเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเชื่อใจแต่ฉันก็คิดว่างานนี้จะทำให้ครอบครัวเรากลับมาเหมือนเดิมแต่แม่ก็ทำลายความเชื่อใจของฉันจนหมดโมก็เป็นห่วงความรู้สึกพี่ชายเป็นอย่างมากเขาจึงบอกว่าเราต้องไปเอาปืนจากผู้พิพากษากลับคืนมาก่อนแต่เจดี้ก็ไม่อยากให้โมกเนี่ยไม่เสี่ยงอีกแล้วแต่โมกก็บอกว่าฉันจะไม่ทิ้งนายและฉันก็เดาออกว่าแม่จะไปที่ไหนส่วนแม่ในตอนนี้ก็ได้เอามรกตมาขายกับเฟรดดี้ที่สำนักกฎหมายแม่ก็หอบกระเป๋าเงินใบโตยิ้มหน้าละลื่นออกมาแต่ก็ดันเจอกับสองพี่น้องที่มาดักรออยู่โมกก็บอกว่าพวกเขามีส่วนแบ่งในเงินนั้นแม่ก็บอกว่าตอนนั้นเลือกทางไหนมันก็แย่ทั้งคู่นะและทางที่แม่เลือกก็เป็นทางที่ดีที่สุดโมก็บอกว่าทางเลือกของแม่ไม่เคยมีเราอยู่ในนั้นเลยแต่แม่ก็ไม่สนใจวิ่งหน้าตั้งออกไปทางประตูหลังเจดี้กับโมกจึงวิ่งตามแม่ออกไปในขณะที่ฟาฟูก็สู้ชีวิตขับรถแท็กซี่ตาม GPS จากโทรศัพท์ที่เขาวางไว้ในรถด้านเจดี้กับโมกก็วิ่งตามแม่เข้ามาในห้างร้างแห่งหนึ่งทั้งคู่จึงแยกกันตามหาแต่โมกก็ได้เจอกับแม่และเกิดการแย่งกระเป๋าขึ้นมาทำให้มันตกลงไปอยู่ที่พื้นต่อหน้าของเจดี้แต่จู่ๆเนี่ยฟาฟูก็ยิงปืนเข้ามาในห้างเจดี้จึงหยิบกระเป๋าและรีบไปซ่อนตัวด้านโมก็คลานมาหาเจดี้และถามว่าเราจะเอายังไงต่อเจดี้ก็หันไปหยิบสเปรย์พริกไทยที่วางอยู่ข้างๆจากนั้นก็พาโมกเดินออกมาและในตอนนี้ตำรวจก็ขับรถมาจอดที่หน้าประตูด้านฟาฟูก็เอาปืนชี้ไปที่สองพี่น้องและบอกให้พวกเขาเนี่ยยอมส่งกระเป๋ามาซะซึ่งแม่ก็ได้แอบดูอยู่ที่ชั้น2ด้านเจดี้ก็บอกว่าฉันยอมทุกอย่างแล้วแต่นายเนี่ยต้องปล่อยโมกไปนะโมกก็ถามว่านี่คือแผนของนายเหรอแต่เจดี้ก็บอกให้โมกทิ้งเขาไว้ซะและก็ไปเป็นคุณพ่อที่แสนดีโมกจึงคิดว่าเจดี้ร่วมมือกับฟาฟูเพื่อแบ่งเงินกัน2คนเจดี้ก็บอกว่านายไม่เคยเชื่ออะไรฉันเลยสักอย่างโมกก็บอกว่านายน่ะมันไม่เคยเห็นหัวคนในครอบครัวและไอ้สองพี่น้องก็ทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมฟาฟูก็ช่วยด่าเจดี้คนว่านายหักหลังคนในครอบครัวได้ยังไง เจดี้ก็เลยบอกให้มันหุบปากเพราะพ่อมึงน่ะตัวดีหมอก็บอกว่าฟาฟูมันแค่เศษขี้ในสายตาพ่อมันเท่านั้นและไอ้3ตัวนี้ก็ยืนด่ากันไปกันมาก่อนจะหันไปแย่งกระเป๋ากันฟาฟูจึงยิงปืนขู่และบอกให้ไอ้สองพี่น้องเนี่ยวางกระเป๋าและเดินออกไปซะและเมื่อฟาฟูได้กระเป๋ามันก็ดีใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าตัวเองชนะใสๆแต่ที่ไหนได้เจดี้มันดันซ่อนสเปรย์ไว้ทำให้สเปรย์นั่นพุ่งเข้าตาของฟาฟูอย่างจังทำให้ปืนลั่นไปโดนถังดับเพลิงแถวนั้นจนเกิดระเบิดขึ้นมาและต้นคริสต์มาสยักษ์ก็ล้มลงมาทับฟาฟูอีกทีด่านโมก็บอกว่าแผนของเราเนี่ยเลยเถิดไปหน่อยนะแต่เจดี้ก็บอกว่ามันดีกว่าที่คิดไว้ซะอีกด่านฟาฟูก็ร้องออกมาโดยความเจ็บปวดก่อนจะขาดใจตายคาที่ด่านเจดี้กับโมก็เดินออกมาอยู่ที่หน้าประตูซึ่งตำรวจก็ได้ล้อมที่นี่ไว้หมดแล้วโมกจึงถามว่าในคุกมันแย่มากไหมแต่แม่ก็เดินมาหาและบอกว่ามีทางออกฉุกเฉินอยู่ข้างหลังจากนั้นก็บอกให้ทั้งคู่เนี่ยรักษาเงินนี้ดีๆล่ะเพราะเธอเองจะออกไปมอบตัวกับตำรวจก่อนจะบอกความจริงอีกอย่างว่าเธอน่ะไม่ได้ใกล้ตายนั่นจึงทำให้สองพี่น้องเนี่ยหนีออกมาได้แล้วก็แบ่งเงินกันคนละ2 ล้านต่อมาโมก็เข้ามาหาผู้พิพากษาเพื่อเอาเงิน2 ล้านของเขามาแลกกับปืนผู้พิพากษาก็พอใจยอมหยิบปืนให้โมก็ถามว่าไม่อยากรู้หรอว่าฟาฟูอยู่ไหนผู้พิพากษาก็ไม่สนใจและบอกว่าไอเด็กนั่นมันไร้ประโยชน์โมก็บอกว่าคุณแก่ขนาดนี้คงไม่ได้อยู่ใช้เงินจนหมดหรอกนะจากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านเพื่อทานมื้อเย็นในวันขอบคุณพระเจ้าโมก็บอกกับแอบบี้ว่าผมโดนไล่ออกแต่ผมจะหางานใหม่และเราจะสู้ไปด้วยกันซึ่งแอบบี้ก็เข้าไปกอดให้กำลังใจจากนั้นทุกคนก็มาร่วมทานอาหารด้วยกันโดยมีเจดี้มาร่วมวงด้วยต่อมาเจดี้ก็บอกว่าเงิน2 ล้านที่ฉันมีน่ะฉันไปทำเรื่องยกให้ลูกสาวนายหมดแล้วโมก็ถึงกับยิ้มแห้งและถามว่านายทิ้งเงินส่วนนั้นของนายทำไมเจดี้ก็บอกว่านายยังทิ้งส่วนของนายได้เลยแต่โมก็บอกว่าที่ฉันทำแบบนั้นเพราะฉันคิดว่าถ้ามีเรื่องลำบากในอนาคตจะไปยืมนายได้เจดี้ก็บอกว่านายก็ต้องรอยืมบลูเบอร์รี่ตอนที่เธอพูดได้และใช้สีเทียนเซ็นได้โมก็ถามว่านายลงชื่อเธอว่าบลูเบอร์รี่หรอเจดี้ก็บอกว่านายเรียกแบบนั้นนี่แต่โมก็โวยวายแล้วบอกว่าคนปกติที่ไหนมันชื่อบลูเบอร์รี่วะและที่เรียกแบบนั้นก็เพราะมันน่ารักเฉยๆไม่ได้กะจะมาตั้งชื่อจริงๆเจดี้ก็บอกว่าถ้าอยากได้2 ล้านเนี่ยนายก็ต้องตั้งชื่อว่าบลูเบอร์รี่มังเกอร์และเด็กเดี๋ยวนี้มันก็โตไวจะตาย1 ปีต่อมาพวกเขาก็พาหลานมาเยี่ยมแม่ในเรือนจำแม่ก็ถามว่าหลานชื่ออะไรเนี่ยเจดี้ก็บอกว่าเธอชื่อบลูเบอร์รี่แต่มกมันก็ไม่ชอบก็เลยให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าบูแม่ก็ยิ้มแป้นที่ได้อุ้มหลานเป็นครั้งแรกเมื่อหมดเวลาเยี่ยมเจดี้ก็โชว์มรกตให้มกดูและบอกว่าในวันนั้นแม่เหลือมรกตอยู่2 อันและแม่ก็กลืนมันลงไปก่อนจะแอบให้ฉันมาเมื่อกี้และในฉากสุดท้ายก็เป็นเสียงของเจดี้ที่บอกกับหลานสาวว่าอย่าไปบอกพ่อนะว่าอามีมรกตสำรองอยู่อีกอันและหนังก็ตัดจบลงไปแบบสวยงาม